เสียงเกลียวคลื่นที่กระทบกับชายหาด กับเสียงใบไม้ที่ร่วงหล่นในป่าไผ่ มันช่างไม่ต่างกันเลย
<laughs> คาซึฮะ ฉันหวังว่านายคงไม่คิดว่าที่ฉันเสี่ยงรับนายขึ้นเรือมา เพื่อจะนั่งฟังนายบ่นหรอกนะ
ฉันรู้ แต่เราไม่ควรพลาดแสงจันทร์ที่งดงามเช่นนี้ ก่อนที่ศึกใหญ่จะเกิดขึ้น ฮ่า ถ้ามีสาเกสักขวดจะดีขนาดไหนกันนะ
นายพูดว่าสงครามใหญ่เหรอ
ใช่ กลิ่นในสายลมคืนนี้ มันเหมือนกับในคืนนั้น กลิ่นของอันตราย
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย อีกนิดเดียวจะถึงท่าเรืออยู่แล้ว แต่ดูเหมือนจะสลัดพวกแกไม่พ้นสินะ
ด้วยคำสั่งล่า vision จงส่ง vision ของแกมาซะ
ถ้าพวกแกยอมเว้นฉันสักคนล่ะก็ เรื่องมันอาจจะง่ายกว่านี้นะ
ไนเมเปิล
อืม ฉันว่าเราลดใบเรือลงดีกว่านะนายหญิง พายุกำลังจะมา